ฆาตกรรม 6 ศพในฟาร์มที่ห่างไกล นี่คือคดีปริศนาที่ลึกลับที่สุดในประเทศเยอรมนี อินเตอร์ไคเฟกคือฟาร์มเล็กๆที่อยู่ห่างไกล โดยระหว่างเมืองอินโกสตาร์ท รัฐบาวาเรีย และเมืองชโรเบนเฮาเซนที่อยู่ห่างไปทางตอนเหนือของเมืองมิวนิกราว 70 กิโล ที่นี่เป็นจุดกำเนิดของคดีปริศนาฆาตกรรมที่ลึกลับที่สุดในประวัติศาสตร์ของเยอรมนี ในปี 1922 ผู้อยู่อาศัยที่ฟาร์มแห่งนี้จำนวน 6 คน ได้แก่ อันเดรียส กูเบอร์ อายุ 63 ปี และภรรยา คาซิลลา คูเบอร์ อายุ 72 ปี ลูกสาวที่เป็นแม่ม่าย วิกตอเรีย คาเบล อายุ 35 ปี